สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสเพาะช่าง 112 ปีนะคะ ก็ได้มีการจัดงานนิทรรศการคันฉ่องส่องพุทธศิลป์ครั้งที่ 4 ค่ะ ซึ่งจัดแสดงขึ้นที่ไอคอนสยามชั้น 8 ที่เดียวกับเมื่อวานที่เราลงงานของนักศึกษาไปนะคะ ขึ้นไปทีเดียว เดินทางไปครั้งเดียวเนี่ยสามารถชมได้ทั้ง2งานเลยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลย ตาลปัตรมากกว่า 100 อันนะคะ และออกแบบแตกต่างกัน บางอันก็จะเป็นภาพเขียน บางอันก็จะเป็นปัก บางอันก็จะเป็นเหมือนนูนด้วยนะคะ ก็เรียกว่าสวยงามมากๆเลย ตอนที่ส้มไปดูเนี่ยมีต่างชาติเข้ามาชมหลายท่านเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ งานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 เมษายนนะคะ ที่ไอคอนสยามชั้น 8 เป็นผลงานของอาจารย์นักเรียนแล้วก็ศิลปินมากมายกว่า 100 ท่านเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ